สวัสดีครับ หลังจากที่ผมลงหลาย ๆ คลิปเกี่ยวข้องกับการนอนหลับแล้วก็สุขภาพการนอนไปแล้วนะครับ ก็มีคนสอบถามเข้ามาว่าแล้วถ้าเราจำเป็นจะต้องอยู่เวรล่ะ จำเป็นจะต้องนอนดึกบ่อย ๆ ล่ะนะครับ เราจะต้องทำยังไงบ้างนะครับ วันนี้ผมก็เลยอยากจะมาเล่าให้ฟังเลยนะครับ ว่าถ้าเป็นผมผมจะทำยังไง เพราะว่าแน่นอนว่าอาชีพอย่างผมก็มีการอดหลับอดนอนเป็นประจำอยู่เหมือนกันนะครับ โดยเฉพาะในช่วงที่กำลังเรียนอยู่หรือว่าช่วงที่จบออกมาใช้ทุนใหม่ๆนะครับ เราอยู่เวรกันเยอะแยะนะครับ อาชีพพยาบาลแน่นอนมีการขึ้นเวรเข้ากะกันเยอะแยะไปหมดนะครับรปภ.นะครับ หรืออะไรก็แล้วแต่ที่จำเป็นจะต้องอยู่ดึกนะครับ อยู่เวรหรือเปลี่ยนกะบ่อยๆ พวกเนี้ยผมก็จะมาเล่าให้ฟังว่าถ้าเป็นกรณีแบบนี้เราต้องทำยังไงบ้าง เราทำอะไรได้บ้างนะครับ โอเค พบกับผมนะครับ นายแพทย์ธนี ธนียวันนะครับ เป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา เชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับ ประการแรกเลยนะครับ เรื่องของการดูแลร่างกายเนี่ยสำคัญมากๆในคนกลุ่มนี้ เพราะว่าเวลาที่เรานอนเนี่ยมันก็ไม่แน่ไม่นอน บางทีนอนไม่พอนะครับ สิ่งที่สำคัญอันหนึ่งอันแรกเลยที่เราต้องทำให้ได้ก็คือโอเค ถ้าเรานอนได้น้อย นอนไม่พอ นอนแล้วมันไม่เป็นเวลา สิ่งที่เราต้องทำให้ได้แน่ๆก็คือ การนอนของเราจะต้องเป็นการนอนที่มีประสิทธิภาพสูงที่สุด จะต้องมีประสิทธิภาพสูงที่สุดนะครับ ต้องเป็นการนอนคุณภาพอะไม่ใช่ว่านอนเอาปริมาณ ถ้าเราเอาปริมาณไม่ได้ เราก็ต้องเอาคุณภาพให้ดี ถามว่าทำยังไงถึงจะมีคุณภาพการนอนหลับที่ดีนะ อันนี้แน่นอนว่าถ้าท่านนอนไม่พอ อันนี้มันจะมีปัญหาอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าท่านนอนไม่พอแล้วท่านนอนแล้วไม่มีประสิทธิภาพนี้ยิ่งแย่เข้าไปใหญ่นะครับ เราต้องมาดูในแง่ของสิ่งแวดล้อมที่ผมเน้นเสมอเลยนะครับในห้องนอนว่าการนอนหลับที่ดีมันจะต้องประกอบไปด้วยสิ่งแวดล้อมต่างๆ ที่มันเหมาะสมกับการนอนก็คือมันต้องมืดนะครับ เย็นปราศจากแสงเสียง สีอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้เราตื่นอยู่ตลอดเวลา มือถือ iPad คอมพิวเตอร์ทีวีนะครับอย่าไปเล่นในห้องนอนนะครับอย่าไปยุ่งกับมันเลยโดยเฉพาะคนที่นอนไม่พอแต่ถ้าบางคนบอกว่าโอ้เราเข้าเวรมาตั้งนานแล้วก่อนนอนนะขอเช็คอินสักที่หนึ่งขอนั่งไถโทรศัพท์แก้เครียดอันนี้อย่าทำนะครับยิ่งทำแล้วยิ่งมีปัญหานะครับจะทำให้การนอนหลับของเราเนี่ยมีปัญหาเข้าไปใหญ่นะครับอย่ากินอะไรเข้าไปเยอะๆตอนก่อนนอนถ้าคนที่มีปัญหานะครับเพราะว่าถ้าท่านยิ่งกินเยอะเนี่ยท้องท่านมันจะย่อยอยู่นะครับย่อยอยู่บางคนเกิดกรดไหลย้อนบางคนฝันแหลกไปหมดเลยนะครับบางคนก็นอนแล้วก็หลับไม่ค่อยดีก็เพราะว่าท่านกินอะไรเข้าไปก่อนนอนนั่นแหละครับหรือบางคนกินของร้อนๆกินพวกคาเฟอีนกินพวกเหล้านะฮะพวกเนี้ยบอกว่าโอ้ยลงเวรแล้วขอดื่มเหล้าสักนิดนึงเดี๋ยวจะได้นอนสบายๆอย่าทำครับยิ่งทำแล้วมีปัญหานะครับสูบบุหรี่พวกเนี้ยนะอย่าทำกัญชาด้วยเหมือนกันนะฮะพวกสารเสพติดทุกชนิดนะครับอย่าไปใช้ก่อนนอนหรือว่าอะไรก็แล้วแต่จริงๆไม่ใช้เลยดีที่สุดนะครับพวกข้าวพวกอะไรเงี้ยก็ด้วยเหมือนกันแล้วอีกอย่างหนึ่งคือถ้าเราทานของเผ็ดๆนะก่อนนอนอันนี้เสร็จแน่ๆบางคนมีเหงื่อไหลกลางคืนเยอะแยะไปหมดนอนยิ่งไม่มีคุณภาพอยู่แล้วยิ่งไม่มีกว่าเดิมอีกนะครับนั้นเรื่องพวกอาหารการกินตอนช่วงก่อนนอนในประมาณสัก 2-3 ชั่วโมงพยายามอย่ากินถ้าเป็นไม่ได้นะครับอันนี้สำคัญมากๆนะฮะ แล้วก็นอกเหนือจากนั้นคือเรื่องการจัดสิ่งแวดล้อมเรื่องของการกิน ผมอยากจะให้เราแน่ใจในแง่ของการสร้างสมาธิก่อนนอนนะครับ เพราะว่านี่แหละครับที่มันจะทำให้เรานอนหลับได้สนิท คนที่นอนหลับแล้วก็คิดฟุ้งซ่านไปเรื่อยๆเนี่ยบางทีการนอนหลับก็ไม่มีคุณภาพนะครับ ถ้าเราพยายามทำสมาธิกับอะไรสักอย่าง อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ในห้องมืดๆของเรานี่แหละครับ เราอาจจะหลับตาแล้วก็ บางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ย เรานอนสมาธิไม่เป็น เรานั่งพุทโธไม่เป็น เราไม่อยากสวดมนต์อะไรเงี้ย มีวิธีอื่นไหม มีครับ แล้วผมก็ทำอยู่เรื่อยๆ เช่นอะไรบ้าง ท่านลองจินตนาการสถานที่ที่สงบ นะครับ แล้วก็อยากจะไปเที่ยวนะครับ ยกตัวอย่างของผมก็คือ ผมจะจินตนาการว่าผมไปเดินเล่นในป่าที่อากาศดีนะครับ ลมอ่อนๆ ลมเย็นๆโชยมา มีกลิ่นของดิน กลิ่นของใบไม้ต้นไม้นะครับ กลิ่นของดอกไม้หอมๆอ่อนๆนะครับ ที่มันดู มีความรีแลกซ์มีความสบายนะครับ เดินช้าๆไปเรื่อยๆ คิดถึงภาพพวกที่มันสงบๆอย่างเงี้ยครับ คิดไปเรื่อยๆจนกระทั่งหลับไปเองนะครับ อันเนี้ยมันก็จะทำให้เราสามารถสร้างสมาธิแล้วก็สร้างความคิดในสมองที่พร้อมที่จะเข้าสู่การนอนได้อย่างดีนะครับ แล้วหัวเราก็จะไม่ฟุ้งซ่านไปกับเรื่องอื่นๆนะครับ ไม่ใช่ว่าเราไปคิดว่าพรุ่งนี้เราจะทำอะไรดี งานเรายังค้างตัวโน้นตัวนี้อยู่อะไรพวกเนี้ยนะครับ แต่ถ้าเรามีสิ่งพวกนั้นแวบเข้ามาในหัวถามว่าทำไง เอากระดาษมาจดไว้ข้างๆเตียงเลยครับ จดไว้แล้วพรุ่งนี้ค่อยคิดนะ วันนี้อย่าเพิ่งไปคิดนะฮะ แบบเนี้ยมันก็จะทำให้การนอนหลับของเราเนี่ยมีคุณภาพมากขึ้นนะครับ ยานอนหลับไม่แนะนำให้กินนะครับ ยิ่งกินแล้วยิ่งมีปัญหานะฮะ ยิ่งกินแล้วจะยิ่งมีปัญหาเลยนะครับ พวกนี้อีกอย่างหนึ่งซึ่งผมอยากแนะนำให้คิดก็คือถ้าเป็นไปได้นะครับ ลองไปตรวจการนอนหลับสักหน่อยหนึ่งถามว่าทำไม คนที่การนอนหลับมันไม่แน่ไม่นอนอยู่แล้วเนี่ย สิ่งหนึ่งซึ่งจะเกิดขึ้นได้ก็คือเวลาร่างกายมันเพลียมากๆแล้วหลับนะครับ มันจะเกิดการหยุดหายใจในขณะหลับได้ง่ายขึ้นกว่าคนทั่วไป จะกรนลองสังเกตเลยครับว่าไหนเหนื่อยมากนะบางคนกรน แต่ถ้าวันไหนไม่ค่อยเหนื่อยไม่กรน นะครับ นี่ก็คือสาเหตุนะฮะ ดังนั้นในคนกลุ่มพวกนี้เนี่ยถ้าไม่เคยตรวจมาก่อนแล้วก็รู้สึกเพลียๆนะครับถ้าทำอะไรก็เราก็เพลียอยู่ดีนะครับ ก็ลองไปตรวจการนอนหลับดูนะครับ เพราะว่าถ้าเราเจอการหยุดหายใจในขณะหลับ เวลาเรานอนหลับเนี่ยเราใส่เครื่อง CPAP แล้วก็หลับไปเลย มันอย่างน้อยก็จะได้คุณภาพการนอนหลับที่สูงที่สุดในปัจจุบันนะฮะ นี่สำคัญนะครับ ทีนี้ถ้าเราก้าวข้ามเรื่องของการนอนไปแล้วนะครับ อีกอย่างหนึ่งซึ่งอยากจะให้พิจารณาก็คือว่าถ้าเราสามารถควบคุมได้นะครับ พยายามให้เราเข้ากะเดิมทุกๆวัน เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เราทำอะไรที่มันเหมือนเดิมทุกวันเนี่ยร่างกายเราจะปรับ ระบบของร่างกายให้เข้ากับสิ่งที่เราทำนะครับ ระบบนี้ก็คือระบบที่เรียกว่า circadian rhythm นะครับ ซึ่ง circadian rhythm เนี่ยก็จะเป็นวงจรของร่างกายเลย มีทุกระบบไม่ว่าจะระบบปอดหัวใจไตตับ ระบบสมอง ระบบการหลับการตื่น ระบบภูมิคุ้มกันนะครับ มันจะมี จังหวะชีวิต วงจรของมันเองเลยนะครับและถ้าเราไปทำให้มันมั่วๆเช่นว่าเราวันนี้กินข้าวตอนบ่ายโมงพรุ่งนี้ไปกินข้าวตอนบ่ายสามอีกวันนึงไปกินข้าวตอนทุ่มนึงอะไรเงี้ยมั่วๆไปหมดร่างกายเราก็จะมั่วไปด้วยมันปรับตามไม่ทันปรับตามไม่ทันแล้วก็จะเกิดปัญหาขึ้นมาดังนั้นเนี่ย ถ้าเราเป็นไปได้นะครับพยายามเลือก เข้าเวร ขึ้นกะก็กะเดิมซ้ำๆกันถ้าทำได้แต่ถ้าทำไม่ได้ไม่เป็นไรครับถ้าทำไม่ได้เนี่ยพยายามที่มีวันที่เราต้องนอนพักเนี่ยหรือการที่เรานอนพักเนี่ยให้จัดสิ่งแวดล้อมให้ดีเท่าที่เราทำได้เรื่องอาหารก็ทำเท่าที่เราทำได้ยานอนหลับเนี่ยไม่แนะนำให้ไปกินนะครับ การออกกำลังกายอันนี้สำคัญมากเพราะว่าเมื่อไหร่ที่เราออกกำลังกายเนี่ยมันจะทำให้เราสามารถปรับตัว เข้ากับการเปลี่ยนแปลงของระบบต่างๆในร่างกายได้ดีมากขึ้นต่อให้เราไปยุ่งกับมันมากๆเช่นการนอนไม่เป็นเวลาเนี่ยนะครับมันก็ทำให้เราสามารถปรับตัวได้ดีมากขึ้น การออกกำลังกายที่สมควรจะทำนะครับคือการออกกำลังกายแบบแอโรบิกนะฮะ แอโรบิกก็คืออย่างน้อยต้องเหนื่อยแหละนะครับเหนื่อยติดต่อกันสักประมาณ20นาทีหรือครึ่งชั่วโมงก็ได้ตัวนี้มันช่วยได้มากนะครับคนไหนที่อยู่เวรเยอะแยะไปหมดแล้วไม่ยอมออกกำลังกายโดยอ้างว่าโอ้ยอยู่เวรก็เหนื่อยแล้วเนี่ยเราจะให้มาออกกำลังกายอีกทำไมพวกเนี้ยเดี๋ยวสักพักก็ป่วย เดี๋ยวสักพักโรคต่างๆก็จะถามหาแล้วสุดท้ายมันก็จะอยู่เวรไม่ไหวอยู่เวรไม่ไหวก็จะต้อง พักงานออกจากงาน เงินก็ไม่มีเงินไม่มีก็เครียดเครียดก็ป่วยป่วยแล้วก็วนเหมือนเดิมอีก นั่นแหละครับปัญหานะครับสมัยช่วงที่ผมต้องอยู่เวรบ่อยๆผมก็ออกกำลังกายทุกวันนะครับ ตอนนี้ก็ยังออกกำลังกายทุกวันอยู่ดีนะอาจจะมากจะน้อยยังไงก็ต้องออกกำลังกายนะครับตรงนี้ออกกำลังกายเป็นสิ่งที่ช่วยได้นะครับ อาหารการกินแน่นอนต้องกินให้สมดุลนะครับถ้าเราบอกว่าเราจะกินจังฟู้ดกินแต่ว่าฟาสต์ฟู้ดต่างเดียวไอ้พวกนี้ไม่ได้นะครับกินแล้วก็มีปัญหาแน่ๆนะครับเราต้องระวังเรื่องอาหารการกินของเราด้วยอาหารพวกที่มันย่อยยากๆพวกนี้เรากินเข้าไปก่อนนอนได้เสร็จแน่ๆนะครับมีปัญหาหมดนะครับ พวกผักผลไม้หรือกลุ่มโปรตีนอะไรพวกนี้อาจจะต้องเน้นหน่อยนะครับแล้วก็ต้องระวังอย่าไปกินอะไรที่มันสะดวกปากเราก่อนนะฮะมันก็จะเป็นปัญหา ระหว่างวันถ้าง่วงทำยังไงนะครับแน่นอนการนอนไม่พอมันต้องง่วงอยู่แล้วนะครับมันจะเอาอะไรมาไม่ง่วงนะถูกไหมครับในกรณีที่เราง่วงแล้วเราจำเป็นจะต้องทำงานเนี่ยนะครับ สิ่งหนึ่งซึ่งผมทำเลยก็คือพยายามแน่นอนทุกคนเคยได้ยินการล้างหน้าด้วยน้ำเย็นหรือบางคนอาบน้ำที่น้ำเย็นๆเนี่ยก็จะช่วยได้นะครับทำให้เราตื่นตัวนะฮะ กาแฟอย่างที่บอกวิธีการดื่มกาแฟคือไม่ใช่ดื่มรวดเดียวหมดนะครับ ค่อยๆจิบมันจะทำให้เราตื่นตัวได้มากกว่า และสำหรับผมอีกสิ่งหนึ่งซึ่งช่วยได้ดีมากก็คือน้ำแข็งนะครับ ผมเนี่ยจะมีน้ำใส่น้ำแข็งเยอะๆนะครับแล้วก็ดื่มอย่างเงี้ยน้ำแข็งจิบน้ำแข็งเย็นๆมันสำหรับผมนะฮะมันดีกว่ากาแฟด้วยซ้ำไปบางคนกินกาแฟแล้วใจสั่นรู้สึกว่าเวียนหัวคลื่นไส้อาเจียนรู้ถ่ายบ่อยเหลือเกินฉี่บ่อยด้วยนะครับ ก็ลองเปลี่ยนมาเป็นแบบน้ำแข็งดูมันอาจจะช่วยท่านได้นะครับสำหรับผมเนี่ยน้ำแข็งกับน้ำเย็นๆเนี่ยช่วยได้มากเลยนะฮะค่อยๆจิบไปเรื่อยๆตลอดเนี่ยช่วยได้นะฮะบางคนก็ใช้ชาเขียวเพราะบอกว่าชาเขียวมันมีสารกลุ่มคาเทชินนะครับ เนี่ยมันก็อาจจะช่วยท่านได้แล้วก็ทำให้ไม่มีอาการใจสั่นอะไรพวกนี้นะครับก็ถ้าใช้ชาเขียวได้ก็ใช้ชาเขียวนะครับจิบเรื่อยๆช่วยได้เหมือนกันนะฮะ หรือบางคนอาจจะทานโสมผมก็ทานโสมเหมือนกันนะครับจะเป็นโสมกลุ่มที่เป็นโสมแดงซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ โสมแดงเนี่ยมันทำให้ตื่นแต่ว่าต้องดื่มน้ำเข้าไปเยอะๆหน่อยนะครับบางคนกินโสมแดงแล้วไม่ค่อยดื่มน้ำมีปวดหัวนะครับบางคนคลื่นไส้อาเจียนมีคนที่ไวต่อโสมมากๆกินเข้าไปแล้วเลือดกำเดาไหลเลยก็มีความดันขึ้นก็มีเหมือนกันดังนั้นพวกนี้อาจจะต้องแล้วแต่คนนะครับสำหรับผมเนี่ยไม่ได้เกิดอะไรขึ้นก็กินตามสบายเลยก็ช่วยทำให้เรามีสมาธิแล้วก็ตื่นอยู่ได้ในช่วงเวลาที่เราอยากจะตื่นแล้วก็ไม่มีอาการใจสั่นแต่อย่างใดไม่ต้องกินกาแฟเข้าไปเยอะๆนะฮะ นี่เป็นวิธีที่ผมพอจะนึกได้ว่ามันทำยังไงดีนะครับแล้วระหว่างวันเนี่ยจะต้องมีสิ่งที่เราต้องใช้สมาธิเรื่อยๆพยายามดึงสมาธิของตัวเองเอาไว้นะครับ บางครั้งถ้าการที่เรามองอะไรนานๆนานๆเราจะหลุดเข้าไปในโลกของการมองแล้วมันก็แบงค์หัวคิดอะไรไม่ออกนะครับหรือว่าบางทีเราไปเลยก็มีเหมือนกันเพราะว่าเราง่วงมากนะครับพวกนี้จะต้องพยายามถ้าเราง่วงขนาดนั้นแล้วเนี่ยลุกไปเดินเลยครับ ลุกไปเดินลุกไปกระโดดตบลุกไปทำอะไรก็ได้นะครับ สักแป๊บหนึ่งอ่ะให้มันส่างง่วงแล้วค่อยกลับมานะครับตั้งสมาธิทำงานใหม่นะครับสิ่งนี้พวกนี้เป็นสิ่งที่ผม ใช้ในการทำแล้วก็เพื่อทำให้ตัวเองตื่นได้ในเวลาที่เราต้องใช้สมาธิต้องทำงานจริงๆนะครับงั้นหวังว่าวันนี้คงจะเป็นประโยชน์กับคนที่ต้องเข้ากะเข้าเวรนะครับแน่นอนว่าการนอนหลับต้องพยายามทำให้มันมีคุณภาพสูงที่สุดนะครับถ้าใครยังมีง่วงอยู่ก็แนะนำว่าไปตรวจการนอนหลับก็รักษาซะถ้าท่านมีปัญหาเรื่องการนอนหลับยานอนหลับพยายามเลี่ยงถ้าเลี่ยงได้นะครับถ้าเลี่ยงไม่ได้จริงๆก็อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ ส่วน การนอนหลับที่มีคุณภาพพูดไปแล้วเรื่องของการออกกำลังกายก็สำคัญนะครับการเลือกอาหารก็อย่าไปกินก่อนนอนเยอะนะครับเลือกอาหารที่มันหลากหลายสมดุลมีประโยชน์นะครับ พวกนี้สำคัญหมดเหล้ายาเสพติดกัญชาทุกอย่างพยายามเลี่ยงได้เลี่ยงให้หมดนะครับบุหรี่ก็ด้วยเหมือนกันนะครับมันจะยิ่งทำให้มีปัญหาเข้าไปใหญ่ก่อนนอนก็ทำสมาธิสักนิดนึงคิดถึงในสิ่งที่มันสงบนะครับแล้วก็จะทำให้การนอนหลับเนี่ยเป็นไปอย่างดีมีประโยชน์นะครับช่วงกลางวันนะ อาจจะใช้ชากาแฟนะครับแล้วแต่เลยนะครับกาแฟเนี่ยจิบค่อยๆจิบจะมีประโยชน์สูงสุดนะครับโสมก็ได้เหมือนกันสำหรับผมเนี่ยน้ำเย็นใส่น้ำแข็งเนี่ยดีมากเลยนะฮะมันไม่ได้อ้วนด้วยแล้วมันก็ไม่มีสารอะไรแปลกประหลาดนะฮะมันช่วยได้ดีตลอดเวลานะครับโอเควันนี้ก็เท่านี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ